ผมจะให้ทุกคนเลือกว่าจะให้เปิดคลิปเป็นแบบไหน แบบแรก แบบที่สอง แบบที่สาม เอ้ย ไม่เอาดิ อันนี้ ลองดู เฮ้ย มันเริ่มแปลกๆแล้ว โอเค จบ จบสักที อันนี้เอาไปแล้ว เฮ้ย ลองแบบนี้ดูไหม เอาใหม่ดิ <coughs> ก็ได้โลกนี้เหมือนกันนะ เออ บอกให้น้องตื่นแต่ไม่ตื่น น้อง น้อง นี่คือตอนที่พี่เรียกน้องตื่นแล้วน้องไม่ตื่น แบบที่เท่าไหร่แล้ววะ
Open and I'm closing. Can't stand the thought of a real big heart. You'll be holding, having so holding and admit that I am holding.
นี่ นี่คืออะไรเนี่ย อันนี้ไม่เอาดีกว่า อันนี้ไม่เอาละ ไม่เอาละ นี่ก็อะไรเนี่ย ไปกดมั่วซั่ว ไปกดมั่วซั่ว จบสักที นี่เอาไปแล้ว อ๋อ
Wake up! Wake up! Wake up! What's inside?
เอ้ยเรียบร้อยอะ
What? It's a box of a box of. That's ridiculous. You can't put in a box.
ฮะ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 มันแปลกๆดูดิ ดูดิ
What?
มีน้องกับผมยืนอยู่
A box of. That's ridiculous. You can't put in a box.
อยู่ อันนี้คืออะไร อ๋อ ผมจะมาเอาทุกแบบ อันนี้บูชายัญ อันนี้ล่ะ อะไรอ่ะ แปะ เออ แปะเข้าหน้า อันนี้คือ เออ
Missing something? Why would you step back? As if I couldn't reach you. In a
โคตรตึง อันนี้คือไม้ครับ เออ เดี๋ยวทำไมไม้ครับเป็นเงี้ย Roblox มาไง Roblox มาไงเมื่อกี้ ไมครับ vs Roblox
เมื่อกี้มีน้องด้วย
ใช่ ก็น้องนอนอยู่
ตอนทะเลทรายอ่ะ
ใช่
มีน้องด้วยอ่ะ มีน้องสองคน
ใช่ แล้วก็มีพี่สองคน เปิดกล่องเหม็นน่ะ น้องอยากดูปะหรือน้องดูไปแล้ว
ไหนเปิดกล่องเหล็กเหรอ
เปิดกล่องเหม็นใช่ไหม หรือว่าทะเลทราย ทะเลทราย ทะเลทราย
นั่นไงทะเลทรายเมื่อกี้เห็น
ไหน
นั่นน่ะ ไอ้สองคนน่ะ
เริ่มจากอันนี้ไป เรื่อยๆเรื่อยๆเอ้ยนี่ไง
What's inside?
ดูตรงนี้นะ เปิดกล่องเหม็น
It's a box of. That's ridiculous. You can't put in a box.
น้องหยิบขึ้นมา
What's inside? What?
It's a box of A box of That's ridiculous. You can't put in a box.
มีสี่คนนะ คนที่สามจะเป็น นี่ครบตี้เลย มีแค่สองเพลงเหรอที่มีสี่คน ก็คือรหัสผมหมดอ่ะ อันนี้ก็คือรหัสผมอันเก่าที่มันโดนแบนไว้ แต่ตอนแรกมันไม่มีหน้าไม่ใช่เหรอ อันนี้ก็คือรหัสโยรุ อันนี้ก็คือรหัสผม รหัสที่เล่นอยู่เนี่ยแหละ อันนี้คือน้อง กดเลย
รำคาญเพลงเนี่ย รำคาญเพลงจนไม่ไหวอะ
แล้วน้องกินน้ำจนอ้วกแตก
Los pingüinos me la van a mascar.
เพนกวิน
Kawasaki.
แวด
Lago.
เมื่อกี้พี่ทำอะไรอ่ะ
Yes.
เอ๊ะ
เออ ใส่บิกินี่